สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีกันย์นะคะ เข้าสู่ channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงของพวกเราชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่าในช่วงเดือนนี้ดวงของท่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องณัชชาพยากรณ์นะคะ ก็ขอฝากอย่าลืมนะคะ อ่า ก็อย่าลืมฝากนะคะ ฟังแล้วดีนะคะ มีประโยชน์ต่อตัวท่าน และ คนรอบข้างของท่านก็อย่าลืมฝากกดแชร์ไปนะคะ เพื่อเป็นกุศลแด่ตัวท่านเอง เขาเรียกได้ว่าการแชร์ไปก็คือการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากแชร์ไปด้วยหรือฝากกดติดตามนะคะ ถ้าหากว่าฟังแล้วดีนะคะ อยากจะติดตามก็ขอฝากกดติดตามไว้ หรือสมัครช่องนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ชาวราศีกัน ไปดูกันนะคะว่าเดือนนี้ดวงของพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การพยากรณ์นะคะ ก็จะใช้ไพ่สิบใบนะคะ สำหรับพยากรณ์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบใบแล้วนะคะ ได้ไพ่มาสิบใบ เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ เดือนนี้หลายๆราศีนะคะ โชคดีนะคะ โชคดี ไพ่เหรียญขึ้นมาเต็มเลยนะคะ เรียกได้ว่า น่าจะเดือนกรกฎาคมน่าจะเป็นเดือนที่พวกเราอาจจะปรับตัวได้แล้วก็เป็นได้นะคะว่า มันมีเหตุ โรคโควิดเข้ามาเนี่ย พวกเราอาจจะปรับตัวได้บ้างแล้วนะคะ ที่จะหาลู่ทางทำมาหากินที่มัน เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนั่นเองนะคะ อ้าว ขึ้นมาก็เป็นไพ่เก้าไม้แล้วนะคะ เป็นไพ่เก้าไม้เท้า สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ หลายๆท่านในตอนนี้อาจจะกำลังลังเลในเรื่อง การ หางานใหม่ อยากจะเปลี่ยนงาน เบื่องานเต็มทีแล้วอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะ หรือเหนื่อยเต็มทีกับงานที่ทำอยู่นะคะ งานเยอะนะคะ ให้เราเคลียร์นะคะ ก็ดูให้ดีๆนะคะ ชาวราศีกันย์ว่า ถ้าถ้าเราไปหางานใหม่นะคะ งานใหม่ที่ใหม่มันจะดีไหมนะคะ มันจะดีหรือเปล่า ถ้าหากมันยังไม่ดีนะคะ เราก็ทนทำไปก่อน เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าหนีเสือปะจระเข้นั่นเองนะคะ เป็นไพ่ดีขึ้นมา โอ้ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เป็นไพ่ดีขึ้นมา มีไพ่สิบเหรียญด้วย โอ้ ในเดือนกรกฎาหลายๆท่านนะ รู้สึกเหมือนจะจะโชคดีกันนะ นะ เหมือนจะโชคดี จะโชคดีกันมากๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ยดูสิ ไพ่ ไพ่ขึ้นมาดีมากเลย โอ้ มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง ใช่ นะคะ ในตำแหน่งที่สองอืมเป็นไพ่เดวิล ไพ่เดวิลนี่หลายๆท่าน บางท่านอาจจะ ชอบซื้อหวย หรือทำงานกลางคืน หรือทำงานในที่อโคจรที่มันเป็นกลางคืน ทำงานไม่ตรงเวลากับ เวลาคนอื่นเขานอน เราก็ไม่ได้นอนอะไรประมาณนั้น หรือจะขายเหล้าบุหรี่ ของอะไรที่มันมัวเมาก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ อาจจะ ทำอะไรที่ มันลับๆก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ ในตำแหน่งที่สามคุณไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ ไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่พอใจกับสิ่งที่ได้ ถึงแม้จะมีคนหยิบยื่นอะไรให้คุณ คุณก็ยังไม่พอใจกับสิ่งนั้นๆนะคะ คุณอาจจะอยากจะหาอะไรที่มันดีกว่านะคะ อยากจะหาอะไรที่มันดีกว่าก็เป็นได้นะคะ ไม่พอใจบางท่านอาจจะ ในเรื่องความรักอาจจะแอบไปชอบ คนที่มีเจ้าของนะคะ ก็เป็นได้ก็ให้ระมัดระวังเพราะไพ่เดวิลมันขึ้นนะ อาจจะมัวเมาลุ่มหลงอยู่กับสิ่ง ที่มันเป็นกิเลสตัณหาก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ระมัดระวัง แอบไปชอบ ของคนอื่นเขาเป็นได้นะ หรือไม่พอใจกับ งานที่ทำอยู่ก็เป็นได้นะคะ ชาวราศีกันนะคะ ในตำแหน่งที่สี่นะคะ จะบอกว่าเป็นไพ่ดีมากนะ เป็นไพ่ The Sun นะคะ The Sun ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกันจะมีโชคนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันมีไพ่สิบเหรียญขึ้นมาด้วย จะมีโชคจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะ โอ้ ทำไม ในเดือนกรกฎาคมหลายๆราศีนะ ได้จับเงินก้อนใหญ่กันนะ จะโชคดีนะคะ จะโชคดี คุณก็มีความสุขนะมีความสุขเป็นไพ่ถ้วยขึ้นมา มีความสุขกับสิ่งจริงๆแล้วอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีความสุขแต่บางทีอ่ะเราก็ไม่พอใจกับสิ่งที่มันมีสิ่งที่มันได้นะถ้าคุณพอใจคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะชาวราศีกัน เพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นคุณมีโอกาส ถูกหวยรวยเบอร์หรือ บางท่าน อาจจะได้น้อง นะตัวเล็กๆเกิดมานะเด็กผู้ชายหรือเปล่านะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคนที่มีคู่คู่ของคุณเป็นคนเก่งเป็นคนแบบสุดยอดเลยเป็นคนคิดทำอะไรใหม่ๆอยากทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆคุณจะประสบความสำเร็จนะคนที่มีคู่นะ แฟนของคุณเป็นคนเก่งนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเป็นคนเก่ง เป็นคนเก่งเป็นคนที่คิดริเริ่มอะไรใหม่ๆเป็นคนที่แล้วก็จะมีชื่อเสียงนะคะจะมีชื่อเสียงในสิ่งที่คุณทำหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงนะคะเนี่ยนะไพ่เดอะซันเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ อยากได้ได้อะไรใหม่ๆคิดทำอะไรใหม่ๆประสบความสำเร็จแน่นอนชาวราศีกันนะคะเพราะในตำแหน่งนี้คุณจะมีความสุขอย่างเต็มที่อาหารเต็มโต๊ะของกินของอะไรเนี่ยคุณสบายๆเลยนะคะ ลูกหลานบริวารนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะครอบครัวอบอุ่นนะชาวราศีกันนะคะ สำหรับคนที่คนโสดนะคนโสดให้ระวังนะคะให้ระวัง ให้ระวังจงหนัก นะคะให้ระวังมากๆเจอปุ๊บรักปั๊บนะคะชาวราศีกันเจอปุ๊บรักปั๊บและพร้อมเสมอนะคะไม่ได้ว่านะพูดไปตามไพ่นะคะณชาไม่ได้ว่าใคร <laughs> พูดไปตามไพ่ไพ่มันขึ้นมานะคะเพราะมันเป็นอ่า มันจะแบบเรียกได้ว่าบางทีเราฝืนใจตัวเองไม่ได้ไง มันจะเป็นอยู่ในช่วงที่มัวเมาลุ่มหลง นะคะรักใครหลงใครนะคะพร้อมเสมอนะคะพร้อมที่จะพลีกายให้อะไรประมาณนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะชาวราศีกัน ในตำแหน่งที่ สี่ในตำแหน่งที่ ห้าในตำแหน่งที่หกนะคะเป็นไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยอยู่ในตำแหน่งของ บ้านช่องห้องหอของพวกเราบางท่านอาจจะทำงานอยู่กับบ้านเป็นแหล่งทำมาหาเงินเป็นแหล่งผลิตเงินเลยแหละนะคะ นะคะเป็นเรียกได้ว่าครอบครัวอบอุ่นการเงินการทองของคุณไม่ขาดสนนะคะคุณไม่ขาดสนอยู่แล้วเรื่องเงินแต่ คุณก็ไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่มีอยู่นะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เรียกได้ว่าถ้าคุณได้แบบนี้คุณก็โอเคได้แล้วคุณไม่ต้องไปเครียดอะไรมากมายหรอกนะคะเพราะในตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยคือบางทีคุณมีอารมณ์หงุดหงิด มีอารมณ์หงุดหงิดหรือบางท่านอาจจะเป็น ตำรวจทหารก็ได้นะเป็นตำรวจทหารก็ได้ที่จะต้องอ่าทำอะไรที่มันจะต้องไปตรวจไปจับ ในแหล่งที่มันอโคจรก็เป็นได้นะคะชาวราศีกันนะคะ อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดจุกจิกจู้จี้อยู่บ้างนะคะเนี่ยสิ่งแก้ไขคือให้แก้ไขในเรื่องอารมณ์นะคะในเรื่องอารมณ์ในเรื่องการงานของคุณคุณก็อาจจะเป็นคนที่ต้องตัดสินใจเองนะคะเป็นคนที่ต้องตัดสินใจเองและคุณก็เรียกได้ว่า ทำอะไรก็จะต้องวางแผนให้ดีวางแผนให้รอบคอบคุณเป็นคนละเอียดรอบคอบนะคะเป็นคนละเอียดรอบคอบวางแผนเป็น step step ไปนะคะเรียกได้ว่าคุณเป็นคนเก่งนั่นเองนะคะชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณประสบความสำเร็จแน่นอนสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในใจคุณอยากทำอะไรบางท่านอาจกำลังท้องอย่างที่บอก นะคะก็เรียกได้ว่าดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นเด็กผู้ชายก็ได้นะคะชาวราศีกันนะคะ ถ้าคุณคิดในเรื่องการงานสิ่งที่คุณคิดจะทำอยู่คืออุดมสมบูรณ์นะคะประสบความสำเร็จ หรือรวมไปถึงคนที่ทำเกษตรกรอะไรพวกนี้นะคะก็อุดมสมบูรณ์ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย ได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะชาวราศีกัน และในตำแหน่งที่สิบนะคะ คุณก็กำลังคิดอยู่อยากจะเปลี่ยนแปลงทำอะไร นะคะหรือทำอะไรสองอย่างก็เป็นได้นะชาวราศีกัน กำลังชั่งใจชั่งน้ำหนักอยู่ว่าจะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีเพราะเนี่ยตัวตนของคุณกำลังลังเล อยากจะเปลี่ยนงานหรือทำอะไรหลายๆอย่างนะคะก็สามารถทำได้นะคะชาวราศีกันสามารถทำได้ สำหรับคนที่จะได้ กำลังลังเลที่จะเปลี่ยนงานคือคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์กำลังลังเลที่จะเปลี่ยนงานกำลังลังเลดูให้ดีนะคะดูให้ดี คนวันจันทร์นะคะคนวันจันทร์จะได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะหรือสถานที่ทำงานของคุณนะคะ เป็นแหล่งผลิตเงินตัวยงเลยนะคะเป็นแหล่งผลิตเงิน แล้วก็ครอบครัวของคุณอุดมสมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมพรั่งอยู่กันพร้อมหน้านะคะเงินทองไม่ขัดสนคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะชาวราศีกันนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะตอนนี้คุณกำลังทุกข์กำลังเศร้ากำลัง ไม่พอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่ให้มองในสิ่งที่ดีนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณก็ไม่พอใจชาชาวราศีกันวันอังคารนะ อ่ะ เป็นเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็น เป็น ไพ่มันไม่ได้เสียแต่คือคุณคุณไม่พอใจกับสิ่งที่คุณได้สิ่งที่คุณเป็นอยู่นั่นเองนะคะชาววันอังคารนะคะชาวราศีกันย์วันอังคารเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะวันพุธก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิด จุกจิกจู้จี้ฉุนเฉียวอยู่บ้างนะคะหรืออาจจะเป็นด้วยหน้าที่การงานของคุณที่ต้องวางตัวให้มันเคร่งขรึมให้มันน่ากลัวให้มันเรียกว่า ให้คนเกรงขามก็เป็นได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะชาวราศีกันย์คุณกำลังวางแผนกำลังแผนงานหรือเป็นระดับผู้บริหารที่จะต้อง วางแผนงานทำคิดอะไร ที่มันจะต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะสิ่งที่คุณทำสิ่งสิ่งที่คุณทำอยู่คือจริงๆชาวราศีกันย์คนวันพฤหัส เป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะเนี่ยคิงไม้เท้าเนี่ยเป็นผู้บริหารระดับสูงนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนเก่งเป็นคนมากความสามารถนั่นเองนะคะชาวราศีกันย์ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คุณกำลังมีน้องอยู่หรือเปล่านะคะหรือคุณกำลังคิดทำอะไรใหม่ๆนะคะสิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจมันจะประสบความสำเร็จมันจะได้ดังที่คุณมุ่งหมายนะคะผลที่ได้นะคะมันได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะวันเสาร์มีโอกาสได้ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายสถานที่ทำงานหรือย้ายที่อยู่อาศัยก็เป็นได้นะคะ จริงๆแล้วมันมีผลทุกทุกทุกวันนะคะชาวราศีกันย์แต่เด่น เด่นเด่นก็คือในแต่ละวันที่ แม่หมอณัชชาได้บอกไปนะคะในตำแหน่งของวันนั้นๆนะคะอันนี้ก็คือเด่นสุดก็คือคนเกิดวันเสาร์มีโอกาสได้โยกย้ายได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงได้ย้ายที่อยู่อาศัยหรือได้ย้ายที่ทำงานนะคะหรือตัวคุณกำลังชั่งจิตชั่งใจอยู่นะคะว่าจะเปลี่ยนดีหรือไม่เปลี่ยนดีแต่ขอบอกว่าเปลี่ยนแล้วดีแน่นอนนะคะก็ขอฝากนะคะสำหรับชาว กันนะคะทุกท่านทุกคนหวังว่า ทุกท่านจะประสบโชคดีมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่ก็ขอฝากนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูดวงนะคะโดยส่วนตัวเพราะการดูนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้น จะให้แม่นยำทุกคนมัน impossible <laughs> นะคะ ใครที่อยากดูนะคะก็ โทรเข้ามาโดยตรงหรือว่าทัก เข้ามาที่ไลน์ณัชชาพยากรณ์หรือ ใครที่อยากจะดูว่าสักลายมือเป็นยังไงเข้าไปดูในณัชชาพยากรณ์สักลายมือเสริมดวงเฮงจะมีวิดีโอในการสักลายมืออยู่ในนั้นนะคะเพราะว่าวิดีโอสักลายมือไม่กล้าที่จะเอาลง YouTube เกรงว่าจะผิดกฎนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากดูใครอยากเห็นว่าสักยังไงให้เข้าไปดูในนั้นนะคะการสักไม่ได้เจ็บนะคะการสักช่วยอะไรได้ ช่วยในเรื่อง ถ้าคุณไม่มีเส้นวาสนาหรือเส้นถูกหวยนะคะเราสักเส้นนั้นให้คุณนะคะเส้นวาสนาก็คือทำมันเหมือนกับเรา วางแผนเส้นทางเดินนะคะวางแผนเส้นทางเดินให้เราเดินได้สะดวกขึ้นหรือมีอะไรขวางทางอยู่เราจะ เอาของที่มันกีดขวางทางเดินอยู่ออกนั่นเองนะคะ แล้วก็เส้นเกียรติยศ เส้นเกียรติยศช่วยอะไรได้บ้างช่วยคนที่อยากเป็นสสอยากจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะก็จะ ถ้าหากว่าคุณไม่มีเส้นเกียรติยศคุณก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปในตำแหน่งนั้นๆได้นะคะเพราะฉะนั้นเส้นเกียรติยศจะช่วยคุณให้ได้ตำแหน่งนั้นๆหรือคนที่อยากจะเป็นหัวหน้างานอยากจะเป็นผู้บริหารระดับองค์กรต่างๆถ้าคุณไม่มีเส้นเกียรติยศคุณก็ไม่สามารถที่จะขึ้นก้าวไปสู่ตำแหน่งนั้นได้นั่นเองนะคะแล้วก็เส้น การพูดการเจรจาการค้าการขายนะคะเรียกได้ว่าใครที่ไม่มีเส้นนั้นคุณก็จะพูดไม่เป็นจะเสนออ่า พรีเซนต์สินค้านะคะ ก็ไม่เป็นพูดไม่ได้พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเพราะว่าไม่มีเส้น การพูดการเจรจาแม้กระทั่งรวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาหากคุณมีเส้นนี้คุณจะชอบในการเรียนรู้นะคะใครที่สนใจนะคะตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่จากราคา ห้าพันเก้าร้อย เหลืออยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สักให้สองฝ่ามือนะคะแล้วก็การสักไม่ได้เจ็บนะคะมีการทายาชาแล้วก็ไม่ลงลึกเว้นเสียแต่ว่าคนนั้นๆนะคะท่านจะระบุอยากจะให้มันลงลึกนะคะก็ต้องแจ้งล่วงหน้าว่าอยากให้มันลงลึกก็จะ ให้มันอยู่ได้นานนะคะแต่ว่าการสักลายมือมันเป็นการเติมอักขระลงบนฝ่ามือนะคะอ่ะก็มันไม่ต้องอยู่ตลอดไปมันก็เรียกว่าความเป็นมงคลมันก็ลงไปแล้วนั่นเองนะคะก็ขอฝากนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะสักนะคะก็โทรเข้ามาโดยตรงหรือว่าจะทักไลน์เข้ามาหรือว่าจะ ทักมาทาง เพจ Facebook ก็ได้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะโชคดีในเดือนกรกฎาคมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย